ครับก็อยู่ใน New 3 นะครับ วันนี้เราจะไปฟาร์ม Beginner ให้ดูกันนะสำหรับ ID ที่สมัครใหม่ผ่านลิงก์ผมเนี่ย ก็จะได้ชุด E2 นะครับ เป็น Police E2 ตัวนี้เลยนะครับนะชุดตัวละครนี้เลยนะครับ skill เต็ม 1 ตัวนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ปกติจะได้พรีเมียม14 วันนะ แต่ ID นี้มันหมดไปแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวพาวิธีการหา GC นะ ก็เนี่ยผมเอา VS ไปขายนะ ก็ได้ 8 GC นะครับ หา snipe วิธีการหา snipe ไปเดินฟาร์มนะครับคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูนะครับว่า beginner เนี่ยมันแบบว่ามันหาของยากหรือเปล่าหรือมันหาของง่ายนะเดี๋ยวเราไปดูกันเราก็จะเตรียมของไปไม่เยอะนะใส่เกราะใส่หมวก เอาแบบของพื้นฐานนะที่ว่าสามารถหากันได้เอาง่ายผู้เล่นใหม่ก็ลงไปฟาร์มได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไป beginner กันนะครับนี่ หาก่อนเอาเซิร์ฟไหนดี เอาเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกันนะเซิร์ฟหนึ่งนะเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งคนนะเดี๋ยวเราโดนดักฟาร์มไปเซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับ ไปดูกันเลยมาครับผม ไม่รู้จะมีไอ้นี่มันอยู่นี่หรือเปล่านะอาจจะได้ดักฟาร์มมันนะครับ <laughs> ดูก่อนดูก่อน จริงๆ อยากทำดักฟาร์มจริงๆนะแต่คนมันน้อยถ้ามีเซิร์ฟละ10คน10คนตลอดเนี่ยก็จะไปดักให้อยู่นะ โอเคเรามาทำการเดินฟาร์มแบบชิวๆกันก่อนเดี๋ยวเรา ค่อยไปยิงบอสครับเดี๋ยวนี้ตึกมันทำใหม่นะมันไม่มีไอ้นี่แล้วมันคือแบบ จะดักแต่ละทีนี่คือแม่งรู้เกินกันหมดแล้วเนี่ยมองขึ้นไปก็เห็นแล้วมีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้ เดินขึ้นไปเลยนะครับ ปืนกลอะไรเงี้ยมันหาง่ายแล้วพวกปืนไว้ยิงบอสอะไรเงี้ย ถ้าเกิดใครหาปืนไว้ยิงบอสเนี่ยก็เดินเก็บธรรมดาได้เลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นหา snipe กัน วันนี้ SRG มาแล้วครับหนึ่งก็มี นี่ด้วยเขาเรียกอะไรนะ เคมอลนะครับ เราเอาไว้แบบว่า เป็น trick ในการฆ่าบอสแบบตุ้มตั้มไม่ต้องยิงนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนบอสมีไหมมีหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามีตรงนี้หนึ่งตัวโอเค เดี๋ยวเราทำการเรียกบอสมานะ อันนี้คือวิธีแบบชิวๆเราจะเรียกบอสแบบ ไม่เหมือนใครยิงบอสมาเลย อีกตัวนึงอยู่ไหน อยู่ไหนบอส โอเค เราลงแบบ รวดเร็วได้ไหมวะ เดี๋ยวหาวิธีก่อน หายาก่อนไหม เอายาจะไปหาจากไหนวะ เราลืมเอายามานะ เดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกัน โอเค ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือเปล่านะ ภารกิจของเรา โอเค มันมีวิธีอยู่ โอเค เดี๋ยวเราตั้งเคมอ ปึ๊บ โอ้ยเชี่ยตายแน่ๆเลยกูเนี่ย ยิงนี่ หาวิธียิงเคมอ บอสมันจะตายไหม ถ้าบอสไม่ตายนี่เราตายนะบอกไว้ก่อน ปุ้มตายวะบอสไม่ตาย ที่จริงมันต้องวางนะครับ เดี๋ยวเราไปหายาก่อน ตายกูตายไอ้เหี้ยบอสมา หนีก่อน โอ้ไม่ตายสักตัว ผิดสูตรไปหน่อยนะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงที่ความจริงมันต้องตาย <laughs> คือจริงๆมันตายนะเว้ยเคมอเนี่ยถ้าเกิดไปวางดีๆอ่ะแต่ผม วางไม่ได้ผมไม่มียา ผมวิ่งไปงั้นผมก็ตายนะ ตอนนี้ก็จะตายแล้วเนี่ยหายาก่อนโอ้ DX ป่ะยาเขียว DX อยู่ตรงนู้น เฮ้เราฆ่าบอสโดยการปาระเบิดได้ปะ โอเคปาไป เดี๋ยวนี้ปาระเบิดมันมี cooldown อ่ะ ผมละปวดหัวปวดจิตลากบอสมาลากบอส อย่าบอกนะบอสมึงขึ้นรถเป็นอ่ะ โอเคนึกว่าบอสขึ้นรถเป็น ดังไปวะเดี๋ยวปรับเสียงก่อน โอเค ผมจะเหลือไว้เลือดน้อยๆสัก2ตัวเรามาลุ้นกันว่าได้อะไร เราจะเน้นหา snipe นะครับ จะมาโชว์เท่สักหน่อยสลับไม่ได้ไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียนะลืม เดี๋ยวเราจะหา snipe ไปขายกัน วันนี้เราจะมาทำเงินจากการล่าบอสหา snipe นะครับ โอเค snipe โอ้ได้ R93 ครับผม ยิงบอสได้ snipe ด้วยนะครับ R93 มา1กระบอกนะครับผมมีซิกด้วยซิกก็เอายิงบอสต่อได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาบอสอีก บอสก็อยู่โซนนู้นนะมีอีกตัวหนึ่ง กระสุนหมดว่ะ ปืนอะไรดีบอส LS แล้วกันแม็ก200นะครับแม็ก200ในเซิร์ฟไม่มีใครนะเหมือนเปิดเซิร์ฟฟาร์มเลยบอกว่าไงเพราะคน มันไม่เยอะนะครับก็แบบว่า ผู้เล่นใหม่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไงก็แบบว่าเราก็มาทำคลิปเชิญชวนกันว่ามาลองเล่นกันนะครับ เดี๋ยวหาเราสามารถหา snipe ได้อีกหลายวิธีนะครับเช่น ยิงคนยิงบอสนะครับหรือไม่ก็เดินเก็บตามพื้นเลยถ้ามัน drop นะถ้ามัน drop ก็ฟาร์มได้เลยเนี่ยเราหาได้นะถ้าเกิดว่ามัน drop เดี๋ยวเราลองมองดูก่อน มันมีโอกาสที่มันจะ drop นะ snipe แบบเล็กๆน้อยๆพวก SP R93 อะไรเงี้ยมัน drop SVD อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือเราไม่เห็นนะครับเพราะมันไม่ drop นั่นเอง โอเคเราไม่มียา heavy ก็ drop แล้วมีคนลงมาว่ะ เราตี้เขาหน่อยดีกว่า เราต้องสร้างมิตรสร้างมิตร มิตรภาพไม่จางหายถ้าสหายไม่ติดหีนะครับ ได้เหรอ ใส่หมวกหน่อยกันน็อกน็อก สัตว์น็อกเหมือนเดิม โอ้โหยิงไม่เข้าเลย skill เราเต็มนะก็จะค่อนข้าง มันนิดนึงคือไม่ต้องไปฟาร์มให้มันเสียเวลา เอาลิตบอลมา เสียวแบบมีสไนมาปึ้งเดียวเข้าหัวเราทำไงเนี่ย แม็กนี้น่าจะตายอยู่มั้ง เอาไม่ตายวะ เรามีR93 เพียวหวันไม่ได้ โอ้โห level up ครับผม เดี๋ยวตีผีกันเผื่อยา drop ได้ snipe มา2กระบอกอีกนะ เรามีเป้าหมายคือเราต้องตามหา snipe นะครับ เราจะไปทำเงินจากการหา snipe เดี๋ยวเราเดินดูฟาร์มนี้หน่อย โหเรานึกว่า VS ดอกมันอะ snipe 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 โอเคเราไปดูกล่องแดงเนี่ยผมว่าโอกาสเป็นไม่ได้ฟาร์มง่ายสุดก็เป็นกล่องแดงมั้ง drop snipe อ่ะ ไอหาแล้วก็หาดักฟาร์มเราอยู่หรือเปล่านะมันมีบอสตะขาบนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันยิงยังไงนะ เห็นไหมเนี่ยบอสตะขาบ ผมไม่ได้ไปยิงมานานแล้วมันปรับเปลี่ยนใหม่เห็นเขาบอกว่ามันยิงยากขึ้นนะผมก็ไม่รู้มันต้องยิงยังไงนะมีใครรู้สูตรคอมเมนต์บอกหน่อยเดี๋ยวจะไปลองยิงให้ดูนะครับ เก็บแม็กนี้มาหน่อย ตายหาตายหงละ ภาพก็สวยนะลื่นดี ปัญหาคือบอสอีกตัวไปไหนวะ มันมีบอสอยู่5ตัวมั้ง ยิงไป3แล้วนี่ เรายิงให้หมดเลยนะ เมื่อก่อนผมเล่น NewZ แรกเนี่ย บอกเลยยุคแรกๆเลยนะ ผมเป็นเด็กกระโปรงที่เมื่อ6ปี5ปีที่แล้วเนี่ย ไอตอนนั้นเด็กกระโปรงจริงเพราะ NewZ มันเปิดมาเกือบ7ปีแล้วใช่ไหมตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่18 19นะครับม.6 จบม.6 อ่ะ ประมาณ19นะเซิร์ฟนั้นก็6ปีที่แล้ว6เกือบ7ปีที่แล้วอ่ะ แต่ NewZ มันเปิดมากี่ปีแล้ววะมีใครรู้บ้างน่าจะ7ป่ะถ้าจำไม่ผิดนั่นแหละ ตอนนั้นคือ M ราคาแพงของแพงอะไรเงี้ยคนมาแย่งกันฟาร์มโอ้โหยิ่งเซิร์ฟฟาร์มฟรีเนี่ย หาโอกาสยิงบอสแทบไม่ได้เลยนะแบบว่าแม่งดักฟาร์มกันที่หายอ่ะลงมาปุ๊บ ถ้ายืนโง่ๆแบบเนี้ยฟาร์มแบบปัจจุบันนะ ตายบอกเลย เราหาทางขึ้นก่อน โอเค เอาไงดี ปืนก็ไม่จักจะเก็บมา อาหารนั่นไม่รู้อยู่ไหนนะ มันรอเซ็ตหยอเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคเอานี่ R93 ไปแดกนะ เป็นไงล่ะ ยิงบอส drop ของได้อยู่นะเดี๋ยวไปหายาต่อ กับดักนี่เดินแล้วติดนะครับเผื่อใครไม่รู้เดินแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวดู อย่ากับดักตัวเองหน่อยอึ๊บนี่เห็นไหมเลือดวึบติดบั๊กออกไม่ได้เนี่ยครับ เอาไว้สกัดขากับดักเนี่ย เฮ้ยเอาเป็นทำเป็นเล่นเลือดไม่มีนะเนี่ย เดี๋ยวตายเอาเนี่ยเราไม่มีเลือดนะครับ หายาก่อน ยาก็คงไม่เกินใจอ่ะเนี่ยเดินไปก็เจอ <laughs> เวลาแบบต้องการแม่งหาไม่ยากนี่ skin ก็มี drop นะครับ แล้วก็กดใช้ไปถ้ามันสวยก็ใช้ไปเอาบอสมวยตัวนึงเอา เห็นไหม คือตอนนี้เราได้ snipe มากี่กระบอกแล้ว หลายกระบอกอยู่นี่เคมอ ผมอยากรู้อะว่ามันตายจริงเปล่าเคมออะ เดี๋ยวเราลองดู โอ้ไอ้เชี่ยระเบิดได้มั้ยนี่กูไม่ได้ไปทำอะไรมัน <laughs> ตายเดี๋ยวค่อยทำการทดสอบ มันตายนะ เคยทำอยู่ที่เดียวตาย อ๋อปืนยิงแล้วก็ทิ้งไปเลยกระสุนหมดอ่ะอันไหนก็หมดเนี่ยทิ้งไปเลย โอเค อันนี้ปืนนี่กระบอกนี้ โอเคเอาทิ้งไปเลย93ปิดชัก โอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ทนาย โอเคเราได้มา3กระบอกเดี๋ยววันนี้เราจะไปขายออกให้มันหมดไปเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันได้กี่บาทนะกี่ GC นะครับตอนนี้เรามี8 GC นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดิสออกไปขายกล่องไอ้8 GC นี่เราก็ สามารถไปหากล่องสุ่มได้นะครับ เดี๋ยวเราดิดออกมาแล้ว โอเค level up นะครับ skill เราก็เต็มนะถ้าสมัครผ่านลิงก์ผมก็ต้องไปฟาร์มอะไรไม่เสียเวลาถามว่าได้ snipe มาแล้วเอาไปทำอะไรนะครับสำหรับสายฟรีแบบพวกเรานะครับแบบง่ายๆเลย ถ้าเกิดใครอยากได้ skin อยากได้ GC อ่ะสมมติใครอยากซื้อ skin ครับมันมีราคาที่มันขายเป็น GC และดอลลาร์ซึ่งเงิน2อันเนี้ยสามารถมันหาฟาร์มได้แล้วนะเนี่ยมันฟาร์มได้เพราะมันมีคนเติม GC เงินเติมก็สามารถแลกเปลี่ยนซื้อขายได้เงินฟ้าก็สามารถ ฟาร์มได้ไว้ง่ายเลยก็ฟาร์มได้ส่วน พวก ของฟ้าเนี่ยมันจะแพงหน่อยนะเนี่ยมันจะราคาแบบโอเวอร์หน่อยแต่ถ้า GC ก็มีราคาแต่ แพงมากๆจนไปถึงมันแบบเป็นหลักบาทๆเนี่ยก็มีนะเนี่ย skin เนี่ยบาท2บาท3บาท GC เนี่ย เราก็สามารถหาได้นะครับเนี่ยเอา GC มากดซื้อได้นะครับเนี่ย SP 4 GC อย่างนี้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกล่อง เอ้ยเดี๋ยวขายทนายกันเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมานั่งดูเพราะว่ามันกว่าจะออกปะ เนี่ยกระบอกละ3 GC ไหมเราขายไปป่าราคาเนี่ย ยังไงมันก็ออกครับผมเนี่ย4 GC เราไม่โดนหักภาษีด้วยเห็นไหมถ้าเราตั้งเกินเนี่ยมันโดนฟรีหักภาษีนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตั้งสัก8 GC นะ ลองดู อันนี้มี2กระบอกนะเราตั้งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหักภาษี1 GC เงี้ย5ไม่ได้4ไม่ได้เอ้ยเราขายกระบอกละ2ป่ะต้องขายกระบอกละ2ดิ โอเค2นี่ออกแน่เดี๋ยวเรามาขายกันไม่น่าจะนานเพราะมันมีคนรอดึงอยู่แล้วขาย93กระบอกเท่าไหร่ กระบอกละ2เหรอ โอ้กระบอกละ2มันจะออกยากไปไหมลูกพี่เอากระบอกละบาทเลยเออนี่เรามันของจริง โอเคแล้วเราก็นั่งรอครับเดี๋ยวมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกล่อง อ่ะมีกล่องแต่เป็นหลักร้อยหลักพัน GC นะครับเนี่ยใครอยากหากล่องถูกๆก็เอา GC มาแลกเนี่ยผมมี8 GC เนี่ยผมซื้อได้อยู่แล้วเนี่ยกล่องล่างๆเนี่ยเอากล่องฮาโลวีนเนี่ยเราซื้อได้นะครับกล่องเนี้ยเราซื้อได้ เราขายสไลด์ออกไหมเราก็เปิดกล่อง BATTLE ไหมหรือกล่องนี้กล่องฮาโลวีนเนี่ย7 GC โอ้มีเป็นร้อยกล่องเลยนะอ่ะลองซื้อดู7 GC โอเคไอ้กล่อง1 GC เนี่ยอย่าไปซื้อนะมันเปลืองมันไม่ประโยชน์อะไรนะกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ กล่องนี้ก็มี heavy ปีกด้วยโอ้โหมาลุ้นกันไป สายฟรีแบบเราลงไปฟาร์มแป๊บเดียวก็ได้เปิดกล่องนะครับ โอ้โห 7 GC ได้ custom ครับผมเป็นไงการลงทุนเป็นไงการลงทุนเนี่ย custom แล้วเราก็มาดูนะครับว่าราคา skin ที่เราได้มาเนี่ยอันนี้เท่าไหร่ โอ้โหอันละ50 GC นะครับอันละ 4M เห็นไหม คือเราได้กำไรนะคือแบบเราได้ skin ดีเอาไว้ง่ายนะมันก็แบบว่าไม่ขาดทุนนะครับถ้าเราได้ heavy นี่จะเป็นอะไรที่สุดยอดกว่านี้นะแต่ custom ก็ตัวละ10 บาทได้แล้วนะประมาณเนี่ย 4.5M เนี่ยก็ประมาณกับ10 บาทนะประมาณ9 บาทนะครับก็ได้อยู่นะครับตัวละ9 บาทเนี่ย ก็ไปฟาร์มเห็นไหมเราเอา 7 GC ไปซื้อนะครับเนี่ยแล้วเราก็รอนะครับเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้แล้วเกิดขายออกแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับนะก็ขายออกไปแล้วนะก็20 นาทีแล้วผมเพิ่งมาเปิดดูนะไปทำนู่นทำนี่มานะครับนะก็มันก็ได้ GC จริงๆนะเนี่ยเข้าตัวมา 6 GC นะครับเนี่ยก็บวกมา 4 GC 1 GC นะครับนะก็ 6 GC ก็ใครจะไปซื้อกล่องซื้ออะไรเนี่ยมันก็ยังกดได้นะเนี่ยก็ มีกล่องที่มันเป็น GC ถูกๆเดี๋ยวลองเปิดให้ดู เนี่ย ตึ๊ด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 6 GC เนี่ยมันมีแค่กล่องนี้อันที่ 7 GC ผมไม่พอนะก็ไปซื้อเป็นใบ skin ได้นะครับซึ่งใบ skin ก็ถูกๆ 6 GC ลงไปก็เนี่ยซื้อได้ขนาดนี้เลยนะเป็น10 กว่าใบเลยนะ เนี่ยซื้อ SP ก็ได้อันเนี้ยสมมุติจะซื้อ SP เนี่ยอันนี้ก็ได้นะครับนะ ปุ๊บ เนี่ย 4 GC เรียบร้อย เดี๋ยว 2 GC เราอยากไปซื้ออะไรเราก็ไปกดเอาเองนะถ้าเกิดใครชอบอันไหนก็ตามใจชอบเลยโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ